โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Afro ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับการจัดอันดับอีกแล้วนะครับ แต่เป็นอันดับที่มีความพิเศษครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่คุกคามมนุษย์อยู่นะครับ แน่นอนครับ ภัยธรรมชาติมีความอันตรายสูงมาก มนุษย์จึงต้องเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับ แล้วเรามาดูอันดับที่สี่กันเลยครับสำหรับภัยธรรมชาติอันดับที่สี่ครับ พายุไซโคลนครับ แน่นอนครับ พายุไซโคลนเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติอย่างหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะครับ พายุไซโคลนเนี่ยเป็นพายุลมพายุหมุนขนาดใหญ่นะครับ ลมหมุนขนาดใหญ่ที่พัดเอาฝนฟ้าอากาศ ฝนฟ้าคะนอง หรือฟ้าผ่าอะไรต่างๆครับ มาแล้วก็มีพายุฝนรุนแรง มีลมที่รุนแรงครับ สร้างความเสียหายได้เป็นอย่างมากครับสำหรับพายุไซโคลนครับ พัดเอาบ้านเรือนต่างๆครับมากมาย เพราะว่าเป็นพายุหมุนที่ก่อตัวขึ้นมาแล้วก็พัดบ้านเรือนเสียหายแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างมากครับ เกิดความแรงลมนะครับ เรามาดูอันดับที่สามครับ คลื่นยักษ์สึนามิครับ สำหรับคลื่นยักษ์สึนามิครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่พรากทุกอย่างด้วยน้ำนะครับ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้กระทั่งชีวิตมนุษย์ครับ สึนามินะครับ เป็นคลื่นใต้น้ำที่เกิดจากแรงระเบิดของภูเขาไฟหรือว่าแรงแผ่นดินไหวนะครับใต้น้ำนะครับ ทำให้เกิดเป็นคลื่นขึ้นมานะครับ คลื่นขนาดยักษ์ขึ้นมาถ้าซัดเข้าชายฝั่งเนี่ย โอกาสที่จะทำร้ายบ้านเมืองเนี่ยสูงมากครับ ทำให้บ้านเมืองพังทลายไปได้เป็นมากครับ ประเทศไทยเคยเกิดสึนามิอีกหนึ่งครั้งครับ ปีสี่เจ็ดนะครับ ดูอันดับต่อไปครับ สำหรับอันดับที่สองครับ ภัยพิบัติอันร้ายแรงนี้ที่เราจะคุ้นเคยกันดีครับ ที่เกิดในหลายประเทศและเกิดในไทยบ่อยครั้งมากนะครับ สำหรับแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวเนี่ยเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติที่ค่อนข้างจะร้ายแรงร้ายกาจมากครับ เกิดจากการที่แผ่นดินไหวแล้วก็สร้างความเสียหายให้บ้านเรือนตึกรานบ้านช่องครับ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากถล่มอะไรต่างๆนะครับ มันจึงมีข่าวเรื่อยๆว่าแผ่นดินไหวอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับแผ่นดินไหวที่เกิดบ่อยๆก็คือเกิดที่ประเทศจีนนะครับ ที่บ่อยๆเลย ก็คือแผ่นดินไหวยังมีแรงอาฟเตอร์ช็อคด้วยนะครับสำหรับแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากครับ เรามาดูอันดับที่หนึ่งครับ ภูเขาไฟครับ ภูเขาไฟระเบิดครับ ภูเขาไฟระเบิดเนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่นะครับ ที่ยังไม่ดับสนิทเนี่ยครับ ภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ จะเกิดภูเขาไฟระเบิดได้นะครับ ภูเขาไฟก็มีองค์ประกอบของแมกมาครับ หรือว่าลาวาแมกมานั่นเองนะครับ ที่สามารถ ทำร้ายได้ทุกอย่างครับ ละลายทุกอย่างครับ แมกมาเป็นความร้อนสูงครับ แล้วก็เป็น สารเคมีชนิดหนึ่งด้วยนะครับ น่าจะมีสารเคมีปนเปื้อนด้วยสำหรับแมกมา แมกมาเนี่ย แน่นอนครับ เรา นี่ครับ มาดูภาพนี้ครับ แมกมาแมกมาภาพแห่งหนึ่งเป็นภาพที่ไหลลงมาจากภูเขาไฟครับ แมกมาจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ แล้วก็จะไหลปะทุขึ้นมาเวลาไฟระเบิดครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ อยากผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ